เดินทาง ทางที่อาจจะนาน อาจมีสักวันไม่แน่ใจ การต้องเดินลำพัง กว่าจะเจอปลายทาง อาจไม่เหลือแรง ในก้าวไป กี่ร้อนหนาวที่เจอ กี่เมฆฝนที่เจอ แค่ข้างข้างมีเธอ เธอ ทำให้ระหว่างทาง ดูสวยงาม โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน Good time with you. เธอทำให้ระหว่างทาง กลับดูสวยงาม
มองเธอตรงนี้เสมอให้เธอจำไว้เสมอ
แม้ อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์
แม้พรุ่งนี้จะเป็น
ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน
ต่อให้ฟ้าเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่านานเท่าไหร หากพรุ่งนี้เปลี่ยนไป แต่รักไม่เปลี่ยนไป ตราบเท่าฟ้าสลาย
ทำให้ระหว่างทาง กลับดูสวยงาม โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจ สักวัน
โฟร์คือรวยนะ ร้องไห้มาก
ใครร้องไม่มี
สะอื้นกันหมดทุกคนเลยนะครับ
ผม ไม่รู้จะ พูดอะไรนอกจากขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ มาจะคิดยังไงแล้วลืมแล้ว
ผมจะร้องเพลงไหวไหมเนี่ย
ขอบคุณ เดี๋ยวพูดให้ก่อนเดี๋ยวพูดให้ก่อน
ครับก็
ก็อะ
ต่อไปนี้เราจะพูดขอบคุณทีละคนนะครับ
ครับ
อยากขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากอันก่อนแล้วกัน
ครับผมก็ ขอบคุณทุกคนในฮอลล์นี้แล้วก็ ทุกคนที่คอยติดตามพวกผมมานะครับผมคอยให้กำลังใจคอยให้ support คอยเป็นทุกอย่างให้พวกผม พวกผมมีวันนี้เพราะพวกพี่ๆจริงๆครับผมขอบคุณมากนะครับ
ใครพร้อมบ้าง
กัปตันไปก่อนปะ
กัปตันมา
ครับก็ ทุกคน ใช่เลย
จะร้องเดี๋ยวร้องตามนะไม่เอานะ
พร้อมพูดอะไรหน่อย
ต่อไปแล้ว ฮึบ มา
ขอแค่ทุกคนรักพวกผมและรักเพื่อนผมอย่างนี้ตลอดไปก็พอแล้ว ขอบคุณครับ
น่ารักอะ
ก็แค่อยากจะบอกว่า ไม่ได้วอร์มเสียงแป๊บนึงนะ อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่แบบมาเข้ามาเป็นส่วนในความทรงจำที่ดีคือ การร้องในคอนเสิร์ตเป็นแบบความฝันของผมมากๆที่ ได้ร้องมีความสุขมากๆครับ ตาพี่ละ
ด่าคุณพิธีกรแล้วครับ
ตาพี่ละ
อย่าฮึบละ ก็ ผมขอเริ่มขอบคุณตั้งแต่แรกเลยแล้วกันครับ ขอบคุณ GMMTV ครับที่ ให้โอกาส พวกเราทุกคนที่เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งทุกๆคนที่ได้มีโอกาส โชว์ความสามารถของตัวเองใน part ที่ตัวเองถนัดแต่ละอย่างครับ ขอบคุณพี่ถาครับที่ให้โอกาสพวกเราเหมือนกัน ขอบคุณพี่ออฟครับ ขอบคุณพี่อู๋ผู้กำกับของเรานะครับที่ เราเหนื่อยกับเขามาก
แล้วเอาแล้ว
คืออยากให้คุณทุกคนรู้ว่าไม่ใช่แค่ที่พวกเราทำงานหนัก จริงอยากให้เครดิตพี่อู๋เหมือนกันผู้กำกับของเราที่ โหพี่อู๋เหนื่อยตั้งแต่วันแรกที่รู้จักพวกเราเวิร์กช็อปก็มาช่วยทุกครั้ง ไม่ว่าจะตอนถ่ายพี่อู๋คอยบอกอะไรดีไม่ดีกับพวกเราตลอดอันนี้คือ มันเป็นมากกว่า เพื่อนที่ร่วมงานด้วยกันมันเหมือนครอบครัว ครับก็ ครับก็ขอบคุณพี่อู๋ด้วยแล้วก็ พวกมึงทุกคนจริงๆมันแบบตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันมันไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครรู้เลย เราแบบ แม่งเหนื่อยเหมือนกันนะถ้านับตั้งแต่วันเรียนเวิร์กช็อป วันที่ซ้อมคอนเสิร์ตเราแม่ง แล้วแบบเราทำงานมาแล้วมีคนชื่นชอบขนาดเนี้ย ขอบคุณมากครับ สุดท้ายแล้วกันครับ อยากขอบคุณทุกคนในที่นี้รวมถึงที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนไม่มีพวกเรา พวกเราเป็นคนสร้างความสุขส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกคุณ พวกคุณชื่นชอบพวกเรา พวกคุณ support พวกเรา เราก็มีกำลังใจในการทำงานของพวกเราต่อไป สิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดมิตรภาพที่ดีของเรา ขอบคุณที่สร้างมิตรภาพที่ดีให้กันครับ
หล่อจังเลย เครียดแล้วเนี่ย
โอเคอ่ะตาม
โบไว้
ครับก็อยากขอบคุณทุกคนที่อยู่ณที่นี้จริงๆนะครับที่คอย support พวกเราที่คอยดูแลพวกเรามาตลอดคอยติดตามพวกเราถ้าเกิดว่าเราไม่มีพวกคุณทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คงจะไม่มีวันนี้ไม่มีวันที่เราได้ขึ้นมาโชว์เราอ่ะฮะไม่รู้จะพูดอะไรอะ <laughs> ก็พูดไม่เก่งนะครับแต่ว่าผมขอบคุณจากใจจริงจริงๆครับทุกคนคือความสุขของผมครับผม
ครับ
โอ้โหเสียงหลงเลย
ใช่
อ่ะไม่เศร้าแล้วไม่เศร้าแล้วไม่เศร้าแล้ว
วอร์มเสียงวอร์มเสียงก่อนวอร์มเสียง ครับผมก็ผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับผมทั้ง GMMTV นะครับพี่ถาพี่ออฟแล้วก็พี่อยู่นะครับที่แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยที่เห็นความสามารถของพวกเราทุกคนนะครับที่ให้โอกาสได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับขอบคุณครอบครัวครับผมขอบคุณแฟนๆที่น่ารักทุกคนนะพี่ที่ support พวกเรามาอย่างดีตลอดนะครับผมรับรู้ได้ถึงสิ่งที่ทุกคนมีให้นะครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับ
ครับ ไม่เศร้าดีกว่า ครับก็ขอบคุณ อะไรนะ <laughs> ไม่ก็ผม อย่างที่ทุกคนบอกครับขอบคุณ GMMTV ขอบคุณพี่ถาขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสผมให้โอกาสพวกเรา9คนครับ จาก เด็กน้อย ตาดำๆที่ ไม่รู้ว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าแบบจะมีความสามารถ ขอบคุณที่เห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นความสามารถของพวกเรา แล้วก็ให้โอกาสพวกเราครับ ก็อยากจะขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ ขอบคุณ ครอบครัวครับขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ครับ ขอบคุณ น้องสาวครับที่คอย support ที่คอยให้กำลังใจครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เหนื่อยมาด้วยกัน ขอบคุณ ที่ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากรักรักจริงๆ ใช่ครับ แล้วก็ ผมอาจจะตรงนี้ผมอาจจะขอบคุณทุกคนไม่หมดจริงๆครับผม จริงๆผมอยากขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทำให้ผมมาหยุดโห พูดจะขึ้น ไม่รู้เหมือนกันขอบคุณจริงๆที่ทำให้ผมมายืนตรงนี้ผมไม่พูดคำนี้ไม่ได้อะครับ จริงๆครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่สำคัญมากเลยครับขอบคุณแฟนคลับ ที่ ชื่นชอบซีรีส์พวกเราที่ มอบความรักมาให้พวกผมครับ ก็รู้สึก ดีใจมากๆครับแล้วก็หวังว่าจะอยู่กันอย่างนี้ไปตลอดครับ ครับผมมีแค่นี้นะครับ
ไหนบอกจะมาแบบร่าเริงไม่เศร้า โอ้ร้องไห้ งั้นผมสบายอยู่แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ร้องไห้ แต่ ใครเอาเซอร์ไพรส์มาเมื่อกี้ไม่ได้บอกผมเลยนะผมกลัวนะเอาแรกอ่ะ
ขนาดผมรู้ blocking
ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ผมก็
ใช่
เอาจริงๆผมไม่ใช่คนร้องไห้ง่ายๆนะเนี่ย
อ๋อเขาแจ้งแค่ blocking
รับ damage เต็มๆเมื่อกี้ขนาดผมรู้ blocking
อ่ะเมื่อกี้ไม่มีใครเสียน้ำตาไปทั้งนั้นเนาะแต่เอาจริงๆคือผมอยากขอบคุณ ทุกๆคนเลยครับ ทั้งผู้ใหญ่ที่ GMMTV นะครับที่ให้โอกาสเราพี่อูพี่ออฟพี่ถา ตั้งแต่วันแรกที่ เราได้ไปเวิร์กช็อปกันตอนนั้น เรา ไม่คิดว่าจะได้มา อยู่จุดๆนี้ ครับ ก็ขอบคุณพี่อู๋ครับที่พูดว่ากูเชื่อในตัวมึงตั้งแต่วันนั้น มึงทำได้ แล้ว
พวกเราทั้ง 9 คนก็ มีทุกคนที่ คอย support กันอยู่ตรงนี้นะครับ คือ ภาพนี้คือภาพที่ผมใฝ่ฝันอยากจะเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วอะ อยู่คอนเสิร์ตมีทุกคน อื้อหือ ยิ่งตอนแบบ ไม่เศร้าไม่เศร้า ตอนยิ่งตอนแฟดมาอื้อหือ ไปเลยแตกเลยน้ำตาแตกเลย ไม่ร้องไม่ร้องไง อ๋อเออไม่อ้าว
แฟดมันยิงเข้าตาน้ำตาก็เลยไหลว่างั้นอ๋อ
โดนแล้ว แสงเข้าตา มันแยงตา แต่เอาจริงนะผม กูโคตรรักพวกมึงทุกคนเลยเอาจริงปะ รักมาก ไม่มีพวกมึงอยู่ ไม่
แต่กูไม่รักมึงอะ
อ้าว
เราเล่นช็อต feel บ้าง ไงช็อต
ช็อต feel บ้าง
feel บ้างอะ
โอเคโอเค
โอ้ย
มาหมดเลยมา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 
จะกอดแบบไหนวงกลมหรือหน้ากระดาน อ่ะ หน้ากระดานก่อนยังไง ขอโทษครับ ไม่ได้
อ่า
เออ
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีไม่มีอ่ะแล้วอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะขอขอบคุณนะครับ คือ ทุกคนที่ เสียสละเวลามาดูกันในวันนี้นะครับ อะไรนะครับ ไม่เสียสละเลย คอนเสิร์ตดีกันไหมครับ ทุกคนชอบไหมครับ จริงเหรอครับ เอาจริงช่วง2-3 วันผ่านมาเนี่ยผมกังวลมากว่าผมจะไหวหรือเปล่า ผมอยากทำให้ดีที่สุด แล้วผมดันมาเป็นแบบ ผมดันมาไม่สบายวันที่ ผม ซ้อมอยู่ ใช่ แต่ว่าเฮ้ย ไม่ร้องไม่ร้อง ผมคือสู้ แล้วผมก็มีแรง เย่ โอ้ strong จะตาย และสุดท้ายนี้นะครับ My School President Live on Stage เอ้ย พูดมั่วหมดแล้ว อ่ะ เรามาปิดงาน My School President Prom Night Live on Stage กันดีกว่าครับ
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อยากถ่ายรูปกับแฟนๆได้ไหมครับ เก็บภาพความทรงจำนิดนึงฮะ
ถ่ายรูปด้วยหน่อยนะครับ
เอ้ย
ได้ไหมครับ
ถ่ายยังไงอ่ะ